สวัสดีครับเพื่อนๆ Cafe Lion HD ทุกท่านนะครับ ภาพที่ท่านจะได้ชมต่อไปนี้เป็นคาราวานผู้อพยพ นะครับจากฮอนดูรัสมากกว่า 3,000 คนนะครับมุ่งหน้าไปยัง เมืองPeténทางตอนเหนือของกัวเตมาลา เพื่อเดินทางไป ยังเม็กซิโก ผ่านEl Ceiboผู้อพยพ 150 คน เพิ่งเดินทางมาถึงประเทศ ได้รับความเดือดร้อนจากฝนตกอย่างหนักนะฮะ ก็ชมกันไปนี่คือภาพเหตุการณ์ที่ บางทีเราอาจจะเคยเจอใน หนังนะครับหรือในภาพยนตร์ ก็ เป็นลักษณะนี้นะครับ ก็ ชมกันไปวิเคราะห์สถานการณ์กันดูนะครับ
Ahí no le deberían actuar derechos humanos, no que andan ahí, que los metan y que los... Es que ahí está, porque por eso es que yo creo que les abrieron paso. Ahí es donde tienen que actuar.
Se armó, se fueron, se fueron, señores. Se fueron, señores, se fueron. Se fueron.
ครับภาพเหตุการณ์นี้ก็ของประเทศเม็กซิโกนะฮะ ก็คือ Water Spout นะครับในชายหาดCelestúnนะฮะของเมืองYucatánก็ เกิดเมื่อวันที่ 30 กันยายนนะครับ จากเหตุการณ์เขาบอกว่าเกิดจากแรงปะทะ อากาศหนาวและ บริเวณอากาศอุ่นของคาบสมุทรดังกล่าวก็ทำให้ก่อตัวเกิดเป็นทอร์นาโดขึ้น ในบริเวณดังกล่าวนะครับ เดี๋ยวเราชมกันไป
Mira esto, mira esto. No manches.
Vean esto. Se va para tierra, se va para tierra. ¡Hello! No le pero. Oye, mira arriba, miren arriba. Vean esto. Vean esto. Ahí va a agarrar tierra, ahí va a llegar tierra. Ahí va a agarrar tierra, mira. Mira esto. Mira esto. Mira esto. Mira, mira eso, mira eso. Oye, mira, bueno, arriba, míralo, míralo. Vean arriba. Mira eso. Mira eso, cómo vuelan las cosas, mira. Mira cómo vuela. Mira la entrada del norte de aquí es Celestún. Tengo mira la lluvia, velo. Ahí va a agarrar tierra, ahí va a llegar tierra. Ahí va a agarrar tierra, mira. Mira esto. Mira esto. Mira esto. Mira, mira eso, mira eso. Oye, mira, bueno, arriba, míralo, míralo. Vean arriba. Mira eso. Mira eso, cómo vuela.
No, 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 ya se deshace por medio de que es pura agua que está subiendo. Se va a deshacer y se viene el remolino. Se va la gente asustada gritando.
ครับก็มาชมในประเทศมอลโดวานะครับ ฝนกระหน่ำ น้ำท่วมอย่างรุนแรงนะครับ ที่มาเรียนเฟลเมือง ชิวิสเลียนะครับในวันที่ 29 เดือนกันยายน 2563 นะครับ ก็ชมกันไปนะครับที่มอลโดวาอยู่ที่ในโซนของยุโรปนะครับ นี่ก็เป็นพายุลูกหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นชื่อพายุอเล็กซ์นะฮะทางของแอตแลนติกนะครับมหาสมุทรแอตแลนติก นะครับ ก็ เข้าสู่ ฝรั่งเศสทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ไปยังชายฝั่งทางใต้ของอังกฤษนะครับโดยมีลมกระโชกแรง 60-70 ไมล์ต่อชั่วโมง ฝนตกหนักในวันที่ 1 ตุลาคมนะครับ Cyclogenesis นะครับอย่างรวดเร็วส่งผลกระทบต่อฝรั่งเศส ตอนเหนือและก็อังกฤษทางตอนใต้โดยมีลม และฝนตกหนักนะครับแล้วก็ต้นไม้บางส่วนก็อาจจะถูกรื้อถอน โดยลมนะครับมีโอกาสที่จะทำให้เกิดไฟฟ้าดับ ในอาคารต่างๆนะครับในบางส่วน ก็ชมกันไปนะครับนี่คือภาพเหตุการณ์ของพายุลูกนี้นะครับที่เคลื่อนตัวอยู่ ก็ภาพเหตุการณ์ที่ได้ชมอยู่นี้ที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับ ชื่อ Storm Alex ปะทะ กิเบรอนในบริตานีนะครับ ของฝรั่งเศส ในวันที่ 1 ตุลาคม 2563 นะครับ ในภาพเหตุการณ์นี้จากการอธิบายนะครับ เขาจะอธิบายประมาณว่านี่ไม่ใช่ออสเตรเลีย นี่ไม่ใช่อเมซอนในบราซิล นะครับ นี่ก็คือ โคโดบาในประเทศอาร์เจนตินานะครับนี่คือภาพเหตุการณ์ไฟไหม้ ครั้งรุนแรงที่อาร์เจนตินาอีก ชุดหนึ่งนะครับก็ชมกันไปนะครับ ก็ร่วมวิเคราะห์สถานการณ์กันดู บนโลกใบนี้นะครับภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้น นะครับ
¡Dios!
วันนี้ก็ของประเทศอาร์เจนตินานะครับก็เยอะพอประมาณ นะครับ นี่ก็เป็นอีกภาพหนึ่งหิมะตกเป็นจำนวนมากในเมืองอูชัวยานะครับในวันที่ 1 ตุลาคม 2563
Cayeron como 30 centímetros. Todo tapado. Tal vez ahí en la esquina se nota un poco más, pero está todo tapado. Esta es la Ushuaia que me gusta.
ในภาพชุดนี้ก็จะเป็นของประเทศอิตาลีนะครับเป็นภูเขาไฟปะทุในชื่อว่าเอตนานะครับในตอนเช้าวันนี้ ก็คือวันที่ 1 เดือนตุลาคม 2563 นะครับ ก็ภูเขาลูกนี้ก็มีการปะทุเป็นประจำเหมือนกันนะครับเอตนา ก็ชมกันไปวิเคราะห์สถานการณ์กันดูนะครับ แล้วก็ ดำรงตนด้วยความไม่ประมาทใน นะครับก็น้อมรำลึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะครับพระพุทธ พระธรรมพระอริยสงฆ์นะครับเป็นที่พึ่ง ทางใจนะครับแล้วก็มีการให้ทานศีลสมาธิ นะครับแล้วก็ในชุดช่วงของการรำลึก ถึงความดี ความตายเป็นเบื้องต้นนะครับ ก็เป็นจุดหนึ่งของการเข้าชุดช่วงของความดีนะครับถ้ารู้ว่าจะตายแล้วเราจะไปผิดกับใครหรือจะไปทำร้ายใคร หรือจะไปส่อเสียดคนอื่นก็ ไม่มีนะครับก็ลองพิจารณาดูในเรื่องของความตายเป็นเบื้องต้น ก็ขอบคุณครับสำหรับการรับชมคลิปครับ
Ancora continua lentamente. Questa ora un pochino qua si sta vediamo. Ora andiamo sulla bocca proprio per vedere come escono le esplosioni. Ecco, al cratere di sud-est dell'Etna, la nostra visione stromboliana. Ora si stia calmando in questo momento, sarà il momento di pausa, di riprendere nuovamente.
La cenere momentaneamente non potrebbe arrivare qua nella zona di Monterosso perché la direzione del vento è verso sud-ovest, quindi tutto sarà anche l'estate mesi verso inviare. Poi non si copre anche è abbondantemente visibile in quantità, non si vede vapore l'aria.